สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด พลังประชารัฐ สอบสามารถปมการศึกษา ส่อกระเทือนถึงธรรมนัส สันติ หลังหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ระบุให้ตั้งกรรมการสอบข้าราชการ ฝ่ายการเมือง สังกัดกระทรวงยุติธรรม เรื่องการศึกษาอาจส่งผลให้ สอง รัฐมนตรีช่วยของพรรคถูกตั้งสอบด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ระบุให้ตั้งกรรมการสอบนายสามารถ เจนชัย จิตวณิช ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กรณีส่งลูกน้องเรียนสอบ หลักสูตรภาษาอังกฤษ ระดับปริญญาเอกแทน จนถูกสั่งตัดสิทธิ์การเรียน ล่าสุดแหล่งข่าวระดับสูงในพรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่า การตั้งกรรมการสอบนายสามารถอาจส่งผลกระทบถึงแกนนำพรรคพลังประชารัฐอีกสองคน ที่สังคมเคลือบแคลงใจเรื่องของวุฒิการศึกษา คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ และนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยการคลัง ที่เคยมีประเด็นปัญหาวุฒิการศึกษา เช่นเดียวกัน แหล่งข่าวระดับสูงในพรรคพลังประชารัฐยังเปิดเผยอีกว่า การตั้งกรรมการสอบนายสามารถจะทำให้ถูกสังคมมองว่าพรรคพลังประชารัฐมีสองมาตรฐาน เพราะก่อนหน้านี้แกนนำพรรค ที่เป็นรัฐมนตรีถึงสองคน ก็มีปัญหาเรื่องการเรียนและวุฒิการศึกษาเช่นเดียวกัน แต่ทางพรรคไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใด การตั้งกรรมการสอบนายสามารถก็อาจจะกระทบไปถึง รัฐมนตรีอีกสองคนหลังเรื่องเงียบมานานแล้วก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้อาจถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง เพราะอีกไม่กี่วันพรรคพลังประชารัฐก็จะมีการประชุมใหญ่ เพื่อปรับเปลี่ยนโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ โดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญอย่างเลขาธิการพรรค ที่ทั้งร้อยเอกธรรมนัสและนายสันติ มีชื่อเป็นแคนดิเดตมาโดยตลอดดังนั้นคาดว่าประเด็นนี้ อาจถูกหยิบยกมาให้กลายเป็น กระแสอีกครั้ง แหล่งข่าวระดับสูงในพรรคพลังประชารัฐระบุ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์ทางการเมือง อายุขัยของรัฐบาล ก้าวไกลสรุป ประเมิน แนวโน้มยุบสภา การที่นาย ชัยธวัฒน์ ตุลาธนออกมาแสดงความคิดเห็นแต่ละครั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่ดำรงอยู่จนครบวาระ เหมือนกับจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว กระนั้น ที่ไม่ควรลืมคือหรือมองข้ามเป็นอันขาดก็คือนายชัยธวัฒน์ ตุลาธนดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลคืออวตารแห่งอนาคตใหม่ หากมองตามความชัดเจนทางการเมืองโดยทั่วไปสามารถประเมินว่าความเห็นของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นความเห็นส่วนตัวได้เพราะนักการเมืองโดยทั่วไปก็เป็นเช่นนี้แต่ถ้ามองว่าพรรคก้าวไกลคืออวตารแห่งอนาคตใหม่และมองว่านายชัยธวัฒน์ตุลาธนคือหนึ่งในสามของผู้ริเริ่มตั้งพรรคกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและคุณปิยบุตรแสงกนกกุล บทสรุปของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนย่อมมีลักษณะเป็นตัวแทน ความหมาย ของความเห็นอันดำเนินไปในลักษณะตัวแทน นั่นเพราะว่าวัฒนธรรมการทำงานของพรรคก้าวไกล พรรคอนาคตใหม่ต่างไปจากพรรคการเมืองอื่น ด้านหนึ่งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคดำรงอยู่อย่างเป็นปัจเจก ขณะเดียวกันด้านหนึ่งความเห็นของหัวหน้าพรรค ความเห็นของเลขาธิการพรรค ย่อมสัมพันธ์กับความเห็นของพรรคโดยองค์รวม ส่วนหนึ่งโฆษกอาจแถลงแต่อีกส่วนหนึ่งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค อาจให้ความเห็นดังนั้นการออกมาให้ความเห็นของหัวหน้าพรรคนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ การออกมาให้ความเห็นของเลขาธิการพรรคนายชัยธวัฒน์ตุลาธน รวมถึงการออกมาให้ความเห็นของโฆษกพรรคอย่างนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร จึงสามารถมองและประเมินได้ว่าเป็นความเห็นส่วนตัว ขณะเดียวกัน หากอยู่ในเงื่อนไขหนึ่งย่อมเป็นเงาสะท้อนในลักษณะ อันเป็นผลึกในความคิดภายในพรรค ตรงนี้แหละที่ดำเนินไปในลักษณะตัวแทน พรรคการเมืองหนึ่งนักการเมืองหนึ่งจึงไม่ได้ดำรงอยู่โดยไม่สัมพันธ์กับสมาชิกพรรค โดยไม่สัมพันธ์กับมวลชนของพรรค เรียกผ่านศัพท์ทางการเมืองที่ว่าพรรคภาพ การออกมาให้ความเห็นและการออกมาประเมินในทางการเมืองของบุคคลระดับหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคสังคมจึงต้องล้างหูน้อมรับฟัง เหมือนที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจฟันธงในเรื่องของนโยบายวัคซีน ในเบื้องต้นไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ว่านายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอาจหงุดหงิด แต่พลันที่หลุดคำวัคซีนทางเลือกก็เรียบร้อย การออกมาคาดหมายของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนต่ออายุของรัฐบาลอาจมีการปฏิเสธจากทั้งในทำเนียบ รัฐบาลและจากทางพรรคพลังประชารัฐแต่ถ้าเริ่มมีแนวโน้มมีการเคลื่อนไหวก็เรียบร้อย การประเมินและนำเสนอบทสรุปจากนายชัยธวัฒน์ตุลาธนในฐานะเลขาธิการพรรคก้าวไกลเรียกตามสำนวนกำลังภายในก็ต้องใช้คำ จำเป็นต้องล้างหูน้อมรับฟัง พร้อมกันนั้นก็ต้องจับตาไปยังบทบาทของ หนึ่ง พรรคพลังประชารัฐ สอง พรรคภูมิใจไทย สาม พรรคประชาธิปัตย์อย่างชนิดเกาะติด เพราะแต่ละก้าวล้วนนำไปสู่ เมื่อเอ่ยก็เมื่อนั้นความคืบหน้าล่าสุดศิระเผยกมธ.กฎหมายจ่อคิวสอบนักการเมืองอักษรย่อสอเสือส่งคนสอบปริญญาเอกแทน นายศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่า จากกรณีที่ปรากฏข่าวว่ามีข้าราชการทางการเมืองสังกัดกระทรวงยุติธรรมส่งลูกน้องไปสอบระดับปริญญาเอก ภาคภาษาอังกฤษแทนนั้น ทางคณะกรรมาธิการจะมีการหยิบยกเรื่องดังกล่าวขึ้นมาตรวจสอบเป็นลำดับถัดไป ภายหลังจากการสอบสองนักการเมืองไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อเสร็จแล้ว ประธานกมธ.กฎหมายกล่าวว่าสำหรับกรณีที่เกิดขึ้น จะต้องเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปลอมแปลงเอกสารซึ่งก็จะได้มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเบื้องต้นมาให้ข้อเท็จจริงรวมทั้งจะได้มีการตรวจสอบการติดต่อทางโทรศัพท์ประกอบว่ามีการ สั่งการให้ ไปเข้าเรียนและสอบแทนตามที่ปรากฏข่าว จริงหรือไม่ต่อไป ผมเองในฐานะที่เป็นผู้ที่กำลังศึกษาในระดับปริญญาเอกสาขาบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏ พิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกซึ่งใกล้จะสำเร็จการศึกษาแล้วเห็นว่า เราจะต้องทำตัวเป็นแบบอย่าง ไม่ใช้อภิสิทธิ์เพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะและสส ถ้าหาก อยากได้ปริญญาต้องขยันอดทนเดินทางไปเรียนเองนั่งเรียนหลังขดหลังแข็ง เราจะต้องไม่ทำสิ่งที่เป็นการดูถูกมหาวิทยาลัยที่ศึกษา และปริญญาบัตร โดยเฉพาะในสถานการณ์ทางการเมืองยุคนี้จะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเพราะทั้งผู้ที่ทำหน้าที่สอนและคนที่มาร่วมเรียนด้วยกันหลายคนต่างก็มีความคิดเห็นทางการเมืองแบ่งออกเป็นคู่ฝักคู่ฝ่ายอย่างชัดเจนนายศิระกล่าวความคืบหน้าล่าสุดดอกเตอร์อานนท์โพสต์จากคนเคยรักเตือนประชาธิปัตย์ใกล้สูญพันธุ์ หากตีกันเองไม่จบสิ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำสำนักคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า ผมเลือกพรรคประชาธิปัตย์มาตลอด อากงผมก็เป็นเพื่อนกับขุนทอง ภูผิวเดือน ขุนพลอีสานของพรรคประชาธิปัตย์ ตอนอากงเสียชีวิต นายขุนทอง ภูผิวเดือนก็มาฝังศพ ผมจำได้ ที่ผมเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เพราะศรัทธาอะไรหรอกครับ แต่คิดว่าเป็นพรรคการเมืองที่ชั่วน้อยที่สุดแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่ชั่ว และตอนนี้ผมไม่คิดว่าพรรคประชาธิปัตย์ชั่วน้อยที่สุดเสียแล้ว หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนเดียวที่ผมศรัทธามากที่สุดคือดอกเตอร์ถนัด คอมัน ส่วนคนอื่นผมไม่ได้นับถืออะไรมากนัก เฉยๆเสียมากกว่า ผมเสียดายที่สมัยก่อนอีสานบ้านเกิดผมเคยเป็นฐานเสียงให้กับพรรคประชาธิปัตย์ สมัยคุณประจวบ ไชยสาร พรรคประชาธิปัตย์เคยได้สสในอีสานเกือบ สามสิบ ที่นั่ง พื้นที่อุดรธานี อุบลราชธานีคือฐานเสียงอันแข็งแกร่งของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วการเมืองในพรรคประชาธิปัตย์ก็กำจัดคุณประจวบ ไชยสารออกไปจนหมด พรรคประชาธิปัตย์แทบจะสูญพันธุ์ในภาคอีสาน ฐานเสียงใหญ่สุดของประเทศ และสูญพันธุ์ไปแล้วจากกรุงเทพมหานคร และกำลังจะสูญพันธุ์จากทางภาคใต้ในไม่ช้า อีสานนี้ร้อยกว่าเสียง อย่างไงพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเป็น loser forever เพราะเล่นการเมืองโง่ๆ ไม่สนใจประชาชนและมวลชนเลยแบบนี้ เลือกตั้งครั้งล่าสุด ผมเกิดความละล้าละลังมาก เพราะผมชอบผู้สมัครสสเขตบ้านผมมาก คิดว่าเป็นคนดีใช้ได้ ตั้งแต่เป็นตำรวจน้ำดี อยากเลือกมาก แต่ผมรังเกียจท่าทีทางการเมืองของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และคุณชวนหลีกภัยมากเหลือเกิน ในขณะเดียวกันผู้สมัครสสพลังประชารัฐที่ลงสมัครในเขตบ้านผม ก็เป็นคนที่ผมทราบดีว่าเป็นคนเลว ใช้ไม่ได้เลย แต่เนื่องจากบัตรเลือกตั้งก็มีใบเดียว ผมเลือกสสเพื่อแสดงความคิดเห็นทางการเมือง เพราะผมไม่มีความจำเป็น ต้องใช้บริการอะไรของสสในพื้นที่ ผมเลยเลือกผู้สมัครที่ผมทราบดีว่าเลว แต่คงดีกว่าเลือกพรรคประชาธิปัตย์มาก คำทำนายของผมคือพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นพรรคการเมืองที่ใกล้สูญพันธุ์เต็มที ถ้ายังมีท่าทีทางการเมืองแบบนี้ ตบตีกันเองไม่จบไม่สิ้น ไม่มีความชัดเจนอะไรสักอย่าง เล่นการเมืองแบบนี้อาจจะมีแผ่นดินอยู่ แต่ไม่มีตัวตนอะไร เพราะคนรู้เช่นเห็นชาติกันหมดแล้ว จากคนเคยรักและเลือกพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอด จะไม่ฟังก็ไม่เป็นไร จะด่ากลับมา จะส่งองครักษ์พิทักษ์อดีตหัวหน้าพรรคมาด่าอีกกี่คนก็ส่งมา จะส่งติ่งมาถล่มด่าอีกกี่คนก็ส่งมา พวกคุณมันไร้ค่า ไม่มีราคาอันใด และผมได้แต่เห็นว่าพรรคนี้จะสูญพันธุ์ไปในที่สุด ถ้ายังจะเล่นการเมืองกันแบบนี้อีก ปลอผมไม่ใช่กูรูการเมือง ไม่ได้สนใจจะเป็นกูรูทางการเมือง ผมแค่แสดงความคิดเห็นและบทวิเคราะห์ตามที่ผมจะมีสติปัญญา แต่ที่ผ่านมาเขียนกี่บทความเกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นไปตามที่ผมเขียน จะลองย้อนไปดูก็ได้นะครับ การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ไม่ใช่สนใจแต่เล่นการเมืองเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง แบบนี้ไม่มีทางชนะใจมหาชน ลดความเห็นแก่ตัว ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองและพวกพ้องลงเถิดครับ